สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Artist ติดจอนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้เรามีนัดพูดคุยกับหนึ่งหนุ่มศิลปินที่วันนี้เขามาอยู่ที่ประเทศไทยและเราจะได้มารู้จักเขากันมากขึ้นนะคะ ผ่านคำถามต่างๆวันนี้ส่งกำลังใจกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะ และตอนนี้ขอต้อนรับน้องปริ้นจาก Ghost Nine ค่ะวู้ฮู้
สวัสดีครับ
ตอนนี้กันอยู่กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในสตูแห่งนี้นะคะ ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องปรินแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับปินจาก Ghost Nine นะครับ
สบายดีนะคะ
สบายมากครับ
สบายมากนะคะโอเค
ครับ
ไม่ได้กลับไทยมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ไม่ได้กลับมาเกือบน่าจะเกินสองปีแล้วนะครับ
โอ้แล้วทีนี้พอกลับมาครั้งนี้เราแบบมี
ครับ
plan ทำอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วกลับมาทำพาสปอร์ตครับแต่ว่าไหนๆก็ได้อยู่ไทยแล้วก็จับงานบ้างก็เลยมาทำงานนะครับ
อืมมาทำงาน แล้วช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่นู่นเราใช้ชีวิตยังไงบ้างคะน้องปริน
อ๋อตอนนั้นก็ได้ออกอัลบั้มมาทั้งหมดหกฉบับแล้วอะครับแล้วก็เดบิวต์แล้วก็
อืม
อืมก็ใช้ชีวิตแบบสนุกๆทุกวันนะครับ
อืมที่นู่นบรรยากาศเป็นไงบ้างเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแบบต่างต่างคนต่างเจอโควิดเนาะเราต้องแบบเก็บตัวเราต้องกักตัวยังไงบ้างคะ
อืมใช่ครับ ก็สำหรับผมนะครับผมเป็นศิลปินนะครับก็เลยต้องระวังโควิดมากกว่าคนอื่นนะครับก็เลยต้องจิ้มจมูกเกือบทุกวันเลยครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังมาก
อืม
ต้องระวังจริงๆครับแบบไปเที่ยว ไม่ได้แบบสบายใจอะครับ
อืมไม่เหมือนก่อนเนาะที่เราแบบอิสระไปไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้อง take care ตัวเองด้วยทีนี้ตอนช่วงที่โควิดหนักๆเลยอะไรคือ new normal ของน้องปรีนบ้างคะ
ก็ผมเดบิวต์ตอนช่วงโควิดหนักเลยอะครับก็เลยตอนที่แสดงก็ไม่มีแฟนๆมาดูอะครับแฟนก็เข้าไม่ได้ก็เลยต้องแบบดูออนไลน์ทุกอย่างทำทุกอย่างออนไลน์หมดเลยอะครับตอนทำ
อืม
interview นู่นนี่นั่นก็เลยไม่ค่อยชินกับการมีแฟนอะเพิ่งมามีแฟนเพิ่งมาเห็นตัวแฟนแบบตัวเป็นๆนะครับเมื่อต้นปีนี้อะครับก็เลยยังไม่ชินครับ
อืมเพราะตอนแรกเราแบบอยู่ออนไลน์กันหมดเลยเนาะเวลาแบบแสดงโชว์หรือว่าการที่เราจะเห็นแฟนๆก็ผ่านจอ
ใช่ครับ
ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นิดนึงพอได้มาเจอกับแฟนๆจริงๆอะไรอย่างงี้แปลกใหม่ใช่ไหมคะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงผลงานล่าสุดของ
ค่อนข้างแปลกมาก ครับ
Ghost Nine กันบ้างดีกว่า
ครับ
ตัวมินิอัลบั้มที่หกใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เพิ่งปล่อยออกมาตอนช่วงเมษาแนะนำกันหน่อยสำหรับมินิอัลบั้มอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็มินิอัลบั้มที่ หก นะครับชื่อ ARCADE: V เอ่อมี title track ชื่อ XRay นะครับ เอ่อส่วนเพลง X-Ray เป็นเพลงที่ค่อนข้าง dark นิดหน่อยครับ
อืม
แล้วเป็นคอนเซปต์แบบเหมือนแวมไพร์อะครับ
อืม
เลยเราก็ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอที่โรงพยาบาลร้างแล้วครับแล้วยิ่งคอนเซปต์เรายิ่ง dark ๆใช่ไหมครับเลยถ่ายตอนกลางคืนครับ
อือหือ
ก็ค่อนข้างถ่ายไปก็เสียวไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้เบื้องหลังการทำงานเป็นไงคะโหดไหม
ก็โหดครับวันนั้นถ่ายทั้งวันทั้งคืนเลยครับถ่ายวันเดียวเลยครับ
อืมในโรงพยาบาลร้างด้วย
ใช่ครับ
หลอนไหมล่ะ
ร้อนร้อนนิดหน่อยครับต้องระวังต้องแบบไปกันเป็นกลุ่มๆครับ
เออไปคนเดียวก็จะน่ากลัวหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างหลังจากที่ปล่อยอีเอ่อมินิอัลบั้มล่าสุดไป
โอ้ feedback ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแฟนๆแสดงต่อหน้าแฟนๆครั้งนี้ครับเลยค่อนข้างสนุกมากเลยครับ
อืมความยากความโหดของมินิอัลบั้มนี้ล่ะ
โอ้ถ้าเกิดพูดถึงความโหดของการเต้นนะครับค่อนข้างเหนื่อยมากเลยครับเหนื่อยแต่สนุกนะครับแบบมี acrobatic มีการโยนคนขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อืม ก็มีความยากในเรื่องของการเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เพลงก็เพราะนะครับ
เพลงก็เพราะด้วยนะอย่างในมินิอัลบั้มนี้มีทั้งหมดกี่เพลงนะคะ
ใช่ครับ มีทั้งหมดหกเพลงครับ
หกเพลงด้วยกันลองแนะนำแต่ละเพลงให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ อ๋อได้ครับ intro ของเราชื่อดัดนะครับ
초점의 변화 받아들이지 right. 차분히 count up 단번에 쏟아낼 준비.
เป็นเพลงเหมือนค่อนข้างแบบเซ็กซี่นิดหน่อยอะครับแต่ว่าเป็นเพลงสั้นๆไว้ introduce เอ่ออัลบั้มของเราอะครับแล้วเราก็มี X-ray นะครับเป็น title track ของเรา
Twilight, alright, feel the city, I can feel it. 스쳐 꿈꾸듯 지기 직전 난 걸 보게 돼 뜨거운.
ถือว่าเหมาะกับ member ทุกคนในทีมที่สุดแล้วครับเป็นเพลงที่พวกเราปล่อยมาแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้แบบดีอ่ะนี่คือเพลงของเราอะไรประมาณนี้ครับส่วน Champion นะครับ
I'm the champion. I'm the champion. I'm feeling good, I'm feeling good, yeah. 여기 바로 가는 게임 승리의 간다. 덤벼 rocking out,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  yeah.
Champion เป็นเพลงแบบสบายๆค่อนข้างแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากสู้อะไรประมาณเนี้ยครับเป็นเพลง Fighting นะครับส่วนเพลง Stranger
들어와 나의 별 네가 온 건 내겐 꿈. 다들 너를 몰라.
봄 어때 바뀌는 걸 숨 닿는 날까지
Stranger เป็นเพลงเพราะๆต่างจากเอ่อเพลง title ของเรานะครับ ก็เป็นเพลงแบบใสๆนิดหน่อย ก็จะทำให้แบบคนได้ยินเสียงเราอีกแบบหนึ่งอะครับ แล้วก็มี ที วาย ที ครับ
You there, come with me, call me by my name, take you all the way. 난 표정을 모르는 세상에 진심이고 싶어. 화면 밖으로 나와 느끼는 떨림이고 싶어.
ที วาย ที ก็เป็นเพลงที่สนุกสนานครับ เป็นเพลงแบบที่ทุกคนร้องกันแบบสบายสบายใจได้ครับ
อืม
ใช่ครับ
เป็นหกเพลงที่หลากหลายแล้วก็มีแบบเหมือนหลายอารมณ์ให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ใช่ครับหลากหลายมากครับ
หลากหลายมากอยากถามถึงแบบตอนเข้าห้องอัดล่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อห้องอัดเหรอครับคือตอนเข้าห้องอัดเหรอครับทุกคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองที่แตกต่างกันไปอะครับบางคนก็ใช้เวลาอัดเสียงสี่ชั่วโมงแบบเนี้ยครับบางคนก็ใช้แบบสามสิบนาทีก็เสร็จถ้าเกิดเป็นแรปเปอร์ก็จะทำแบบสองรอบก็เสร็จแล้วแบบเนี้ยครับแต่คนอื่นก็จะใช้เวลานานทำ
อื ม อืม
นานทีเดียวแล้วครับ
แต่ละคนจะมีเขาเรียกนะมีความยากความง่ายที่แตกต่างกันใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
plan ในปีนี้ของ Ghost Nine เป็นไงบ้างคะน้องปริน
ก็ตอนนี้เราเพิ่งมาแสดงต่อหน้าแฟนปีนี้ใช่ไหมครับเลยคิดว่าปีนี้อยากที่จะคุยกับแฟนเยอะๆอยากหาโอกาสแสดงมากขึ้นครับแล้วก็มี
อืม
plan ที่จะออกอัลบั้มไปเรื่อยๆอะครับจนกว่าจบปีแล้วครับ
อืมมีคำถามจากในแชทเข้ามาด้วยนะคะได้กลับมาไทยคิดถึงเมนูไหนบ้างคะได้กินเมนูไหนแล้วบ้างแล้ว
อ๋อตอนแรกผมเป็นคนชอบหมูปิ้งมากเลยนะครับ
หมูปิ้ง
แล้วคือที่เกาหลีอะครับไม่ค่อยขายหมูปิ้งครับเลยแบบหายากแบบไม่ได้กินมาสองปีกว่าแล้วครับแล้วทีนี้กลับมาไทยนะครับเข้าเซเว่นซื้อไอ้หมูปิ้งแฮมเบอร์เกอร์มาแบบสามชิ้นกินสบายมากเลยครับ
อืม เออเออเออ ฟินเลย
ฟินมากครับ
หายคิดถึงเลยนะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะอยู่ที่เกาหลีเจอ culture shock อะไรบ้างที่แปลกๆแล้วก็สนุกสนุก
อ๋อที่เกาหลีเขาไม่ค่อยอายกันนะครับคือผมอยู่กับผู้ชายหกคนใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดอยู่บ้านเดียวกันก็ค่อนข้างเละนิดหน่อยครับแบบเหมือนแบบบางคนก็แบบถอดเสื้อบางคนก็แบบแบบถอดกางเกงอะไรแบบเนี้ยครับผมก็ไปรอบแรกก็ตกใจนิดหน่อยครับเพราะที่ไทยไม่ค่อยทำกันเนอะ
อืม อืมก็แบบเป็นผู้ชายผู้ชายเนอะอยู่ในบ้านก็
ใช่ครับ
อิสระเต็มที่
อิสระเต็มเกินไปอะครับ
<laughs> เต็มเกินไป
ใช่ครับ
แรกๆก็จะน่าจะเขินอายกันอยู่บ้างเนาะ
โอ้แรกๆเขินมากครับแบบไม่ไม่ถอดเลยครับแบบอาบน้ำก็เอาเอาผ้าเช็ดตัวคลุมแบบนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยสบายเหมือนกันครับ
อืม เออ สองปีแล้วเนาะเออก็แบบว่าเป็นสนิทกันไปแล้วทีนี้
ใช่ครับ สนิทมากเกินไปอะ
เกินไปแล้วด้วยนะคะโอเคอะจากวันแรกที่ก้าวมาสู่การเป็นศิลปินเนาะจนถึงวันนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้ผมคิดว่าผมพัฒนาด้าน mindset เยอะที่สุดอะครับคือแต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นคนขี้กลัวแล้วก็ค่อนข้างขี้ขลาดขี้ขลาดนิดนึงอะครับแต่ว่า
อืมอืม
ไปเกาหลีมาก็ต้องไปเป็นนักแสดงไปเป็นศิลปินแบบเนี้ยครับมันก็ต้อง express ตัวเองให้ดีอะไรประมาณเนี้ยครับเลยคิดว่าเดี๋ยวนี้สบายแล้วอะครับแบบไปไหนก็อืมถึงทำไม่ดีก็แบบเออไม่เป็นไรหรอกครับไว้โอกาสหน้าแบบอยู่สบายๆอะครับ
อืม พอเราแบบเหมือนเขาเรียกนะเราไม่ได้เครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราแบบเริ่มปล่อยฟรีไปบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามีคนแซวเข้ามาตอนเด็กๆไม่ให้กินอะไรทำไมโตมาหล่อจังเลย
ขอบคุณครับกินหมูปิ้งครับ
กินหมูปิ้ง <laughs> เดี๋ยวหมูปิ้งหมดเซเว่นแน่เลยนะคะคนไปเหมากันมานะคะโอเคถ้าให้นิยาม Ghost Nine เป็นอาหารสักหนึ่งเมนูอยากจะให้วงเราเป็นเมนูอะไรคะ
โอ้ คิดว่าเหมือนต้มยำกุ้งอะครับเพราะต้มยำกุ้งนะครับ
อืม
ดังที่เกาหลีด้วยแล้วก็ มีหลายรสมากอะครับมีเผ็ดเค็มหวานนิดๆแล้วก็เปรี้ยวบางครั้งก็ขม
อืม
ถ้าเกิดไม่ก็ขมอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าโค้ชไนก็เหมือนกันครับโค้ชไนก็มีหลายรสมีหลายสีมากครับบางที
อืมมีเป็นความกลมกล่อม
ใช่ครับมี
ใช่ไหม
แบบแซ่บๆเซ็กซี่แล้วก็มีแบบหวานๆแบบนี้
เออมีหลายรสชาติเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเมนูเกาหลีล่ะเราอยู่ที่นู่นเราชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ ถ้าเป็นเกาหลีชอบกินไก่ทอดครับ ไก่ทอดเกาหลีคือดีมากเลยครับ
อืม
กินแล้วฟินจริงๆครับ
กินแล้วฟินใช่ไหมมันจะแบบ สามารถกินได้แบบดึงกระดูกออกมาที่เคยดูซีรีส์
ใช่ครับ ใช่แต่คือที่เกาหลีเขาไม่ค่อยขายข้าวเหนียวกันนะครับพี่
ไม่มีข้าวเหนียว
ก็เลยแบบแต่ผมเป็นคนชอบกินไก่ทอดกับข้าวเหนียวอะครับ
อื
เลยต้องให้แม่ส่งข้าวเหนียวไปหุงที่เกาหลีเองอะครับอันนี้เรื่องจริง
ม ก็คือเราหุงเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เพื่อที่เราจะได้กินข้าวเหนียวกับไก่ทอดใช่ไหม
ใช่ครับอยากกินแบบนั้นนะครับ
อ่าอุ้ยน่ารักอ่ะ โอเคก่อนที่เราจะให้น้องปินได้ฝากพูดคุยกับโกซี่เนาะชื่อแฟนคลับคือโกสตี้ป่ะคะ
ใช่ครับ
อ่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ได้ครับ
มีเกมให้เล่นนิดหน่อยนะคะอันนี้เกมแรก
ครับ
Top สามของปรินนะคะ อ่ะก็ให้ปรินแบบบอกสามสิ่งสามอย่างตามหัวข้อเหล่านี้นะคะ
ได้ครับ
โอเคสามสิ่งที่ชอบทำยามว่างค่ะ
ชอบเล่นดนตรีร้องเพลงแล้วก็ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายโอเคสามเพลงที่ฟังบ่อยๆในช่วงนี้
อ๋อ มีเอ่ม เอ่อมีอะไรบ้างมี Soon You'll Get Better ของ Taylor Swift นะครับ แล้วก็มี พักก่อน
อืมพักก่อนด้วย
เออพักก่อนของพี่มิลลีนะครับ แล้วก็ Ghost Nine X-Ray ครับ
อืมต่อไปค่ะคำพูดติดปากสามคำค่ะ
ชอบพูดคำว่าเอ่อ แบบ
แบบ
ก็แบบ
แบบ
ก็แบบ แบบ แบบอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ชอบพูดคำว่า
แบบว่า แบบเออ
เอ่อ like ถ้าเกิดแบบพูดเหมือนภาษาอังกฤษอะครับแบบ
อืม
ค่อนข้างแบบออกมาอีกแล้วคือผสมภาษาเกาหลีกับภาษาไทยอะครับ
อืม
ก็เลยแบบพูดแบบ like like
อ่า
ก็คือแบบแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็มีคำว่าอนยครับอนยคือคำย่อใช้กับเพื่อนสนิทนะครับแปลว่า
แบบ
annoying
อ่า
เลยนะครับย่อเป็นอนย
อนยอนย
ใช้เล่นกับเพื่อนบ่อยครับแบบ so อนยอะไรนี้ก็แบบหยุดอนยได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เออโอเคต่อไปค่ะสามคำที่อธิบายความเป็นตัวปรินซ์ค่ะ
คิดว่าเป็นคนเงียบแล้วก็วุ่นวาย แล้วก็สบายครับ
เงียบกับวุ่นวายนี่มีความแตกต่าง
ใช่ครับค่อนข้าง แตกต่างครับใช่ครับ
อ่าเงียบวุ่นวายนะคะต่อไปค่ะสามเพลงของตัวเองที่ชอบที่สุด
ชอบเพลง Antenna นะครับแล้วก็ Flying at Night กับ Control ครับ
อืม สามสถานที่ที่อยากไปตอนนี้
ตอนนี้อยากไปไอคอนสยามเห็นว่าเพิ่งเปิดใหม่ไม่ค่อยได้ไปมาก่อนนะครับแล้วก็อยากไป วัดร่องขุ่น
วัดร่องขุ่นที่เชียงราย
ใช่ครับ แล้วก็อยากไปเกาะสมุยครับ
เกาะสมุยอืมคราวนี้จะได้ไปไหมกลับมารอบนี้มีเวลา
ไม่น่าได้ไปครับแต่ว่า
<laughs> เวลาไม่พอ
ไว้ไว้ข้างหน้านะครับ
อ่าครั้งหน้านะคะต่อไปค่ะสามกีฬาที่ชอบที่สุดชอบดูหรือว่าชอบเล่นก็ได้
ผมเป็นคนไม่ชอบกีฬาเลยครับ
ไม่ชอบกีฬาเลย
ชอบออกกำลังกายแต่ไม่ชอบกีฬาเลยครับเลย
อืม
แบดแบดมินตันก็โอเคอยู่ครับใช่ครับอย่างเดียว
อื ม อย่างเดียวเลยโอเคต่อไปค่ะเมนูโปรดสามเมนู
ใช่ครับ โอ้ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ปูผัดผงกะหรี่ ไก่ทอด
อือหือแล้วได้ทานผัดปูผัดผงกะหรี่ยังคะรอบนี้
อ๋อได้แล้วครับ
อ่าได้กินแล้ว
ได้กิน เรียบ
เยี่ยมไปเลยนะคะต่อไปค่ะสามภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องโปรดค่ะ
อ๋อชอบโน้ตบุ๊กครับแล้วก็ชอบ Intern กับ About Time
อืม อืม ต่อไปความสามารถพิเศษสามอย่างที่อยากทำให้ได้
อยากย้อนเวลากลับได้ครับแล้วก็อยาก พูดภาษาให้คล่องทุกภาษาครับแล้วก็ล่องหนก็ได้ครับ
อืมมองโหนแบบดีดนิ้วปั๊บไปเลย <laughs> วาร์ปได้นะคะโอเคต่อไปสามสิ่งของสำคัญที่ขาดไม่ได้
ใช่ครับ ล่องหนหาย ขาดกระเป๋าตังค์ไม่ได้ครับหูฟัง แล้วก็ เอ่อโทรศัพท์
อืมโทรศัพท์ต่อไปค่ะถ้าขอพรอะไรก็ได้สามข้อจะขออะไร
จะขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นนานๆครับแล้วก็ให้ไม่เครียดมีความสุขตลอดเวลาแล้วก็ขอพรอีกสามอย่าง
สอขอเพิ่มไปเลย
ใช่ครับ
เอ้ยอันนี้ยังน้อยยังขอเพิ่มสามบางคนขอเพิ่มไปอีกสิบนะคะ
อ๋อผมสามก็พอแล้วครับ
อ๋อสามก็พอแล้วนะคะโอเคหมดไปแล้วสำหรับ
ใช่
top three ของน้องปรินนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะมีหมายเลขหนึ่งถึงสิบห้า
ได้ครับ
ให้น้องปรินเลือกมาห้าหมายเลขด้วยกันหมายเลขแรกคือ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะคะสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่เคยทำมาค่ะ
น่าจะเป็นการไปเกาหลีนะครับ
ตัดสินใจไปอืม
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกอะครับผมไม่ได้กะจะไปเกาหลีแล้วก็เหมือนหาเส้นทางอื่นในชีวิตไว้แล้วอะครับแต่คือก็มีโอกาสที่ดีเข้ามาถึงเราก็เลยลองไปลองสู้ดูครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและเป็นความกล้าหาญที่ดี
ใช่ครับ กล้าหาญมากครับ
กล้าหาญมากเก่งมากค่ะต่อไปหมายเลขอะไรดีคะ
ขอบคุณครับ เอ่อสิบสามก็ได้ครับ
หมายเลขสิบสามนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
มีโพยมีโพย สักครู่นะคะหมายเลขสิบสามเป้าหมายในอนาคตคืออะไรคะ
เป้าหมายอนาคตคือการแสดงที่ไทยอะครับไม่เคยแสดงที่ไทยมาก่อนนะครับแล้วครั้งนี้กลับคมมาคนเดียวด้วยครั้งหน้าก็อยากกลับมากับ
อืม อืม
member แล้วก็แสดงคอนเสิร์ตที่ไทย
อืมนี่ก็มีคอมเมนต์ในแชทเหมือนกันนะคะว่าอยากให้ Ghost Nine มาประเทศไทยมี plan บ้างไหมคะเนี่ย
ก็อยากมามากอะครับก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วชาวแฟนชาวไทยก็จะได้เจอ Ghost Nine แน่ๆนะคะหมายเลขต่อไปค่ะ
เอ่อหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะคะเริ่มหัดเต้นครั้งแรกเมื่อไหร่
เริ่มหัดเต้นครั้งแรก น่าจะประมาณห้าปีที่แล้วมั้งครับ ไปเรียนที่
อืม
Academy เต้นที่หนึ่งอะครับแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปเกาหลีใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนหัดใหม่หมดเลยอะครับคือ คือ เหมือนเราเคยเต้นมาที่เมืองไทยใช่ไหมครับแต่ว่าไปเกาหลีมา ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะครับเพราะว่าแบบ ไอ้มันมีพวก basic ที่แบบเราต้องเรียนใช่ไหมครับแล้วตอนนั้น
อืมพื้นฐานต่างๆอืม
basic ไม่ดีเลยเลย สมัยก่อนโดนด่าหนักมากเลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ซึ่งกว่าจะได้ถึงทุกวันนี้ก็ต้องผ่านการ train ที่หนักหน่วง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคอ่ะหมายเลขต่อไป
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะคะงานอดิเรกของน้องปรินค่ะ
ชอบวาดรูปผมชอบเล่นดนตรีกับวาดรูป
เล่นดนตรีกับวาดรูปวาดแบบจริงจังเลยไหมคะ
ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับแต่ก็
อืม
ก็วาดบ้างนิดหน่อย
เหมือนเป็นการผ่อนคลาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะหมายเลขต่อไปค่ะ
เออหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าโอ้โหอันนี้ก็น่าจะเดากันได้เมนูอาหารที่ชอบที่สุด
ชอบหมูปิ้งใช่ครับแล้วก็ชอบซูชิด้วยครับ
หมูปิ้ง อืม
คนไทยชอบกินซูชิมาก
ใช่ อุ้ยหมูปิ้งนี่ถ้าทางจะเป็นเมนูที่เดี๋ยวเราจะต้องไปหากินดูบ้างแล้วนะคะว่าทำไมน้องปินถึงชอบนะคะหมายเลขต่อไปค่ะ
เออหมายเลขแปดก็ได้ครับ
หมายเลขแปดนะคะ นิสัยส่วนตัวที่ไม่ค่อยมีใครรู้
ผมเป็นคนชอบทำหน้าแปลกๆอะครับแบบ
หน้าแปลก
เป็นคนคุมคุมพวก facial expression ไม่ได้อะครับเพราะว่า
ๆอืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับแบบอยู่ดีๆแบบพูดไปก็แบบ
คือหน้าก็จะแบบว่าเหมือนมี acting ใช่ไหม
ใช่ ไม่น่าจะใช่ acting แต่คือแบบเหมือนแอบไม่เป็นนะครับแอบพวกสีหน้าไม่เป็นนะครับก็เลยต้องระวังหน่อยใช่ครับ
เออ แต่ว่าช่วงที่เราแบบใส่แมสก็คือ
สบายมากครับไม่อยากถอดเลยครับจริงๆใช่ครับ
สบายมาก รู้สึกเหมือนกันค่ะพอแบบว่าพอจะให้พอถอดแมสปุ๊บแล้วแบบอ้าวแย่แล้วเวลาฉันจะหน้าหน้าหลุดเลยอย่างงี้
ผมก็เป็นเหรอใช่ต้องระวัง
เออใช่ไหมเออเออโอเคแล้วหมายเลขสุดท้าย
โอ้หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบนะคะ อีโมจิที่ใช้แทนตัวเองค่ะ
ใช้ อีโมจิมองบนบ่อยอะครับ
มองบน
อีโมจิมองบนชอบแบบแซวๆเพื่อนบ่อยอะครับก็เลยแบบ
เออเออ เออโอเค
ใช้บ่อยมากครับ
นึกออกนึกออกเลยน่ารักนะนี่คือแฟนๆก็คือส่งคำถามเข้ามาในแชทเยอะมากเดี๋ยวพี่จะ ดึงขึ้นมาถามแล้วกันเนาะเป็นคำถามน่ารักน่ารักอ่ะ
นะครับ
อันนี้วงรุ่นพี่ไอดอลที่ปลื้มคือวงไหนคะ
อ๋อ เคยไปคอนเสิร์ตเอ่อรุ่นพี่ Blackpink มาครับก็คือรู้สึกว่าพี่ลิซ่ากับรุ่นพี่ทุกคนนะครับโอ้มีแบบ
อืม
charisma เต็มมากแล้วก็เก่งมากๆครับ
อืมมีแบบวิธีตกแฟนคลับแบบทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค อ่าคำถามจากคุณคนนี้บอกว่า member คนไหนที่ปริ้นคิดว่าแตกต่างกับตอนเจอครั้งแรกมากที่สุด
คือคนอื่นนะครับเขาจะแบบบอกว่าเป็นผมตลอดอะครับเพราะว่า
<laughs> จริงเหรอ
ก็น่าจะน่าจะเป็นผมนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นผมอะครับเพราะ
อืม
ครั้งแรกมาแบบเงียบจริงๆนะครับแบบ
อืม
ไม่สนิทกับใครเลยแล้วก็ไม่พูดกับใครแบบสามเดือนกว่ามั้งครับมีแต่คนแบบชวนคุยอย่างเดียวแล้วผมก็ไม่ค่อยกล้าก็แบบ เนี่ย อะไรประมาณนี้อะครับ
แต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้
คุยไม่หยุด
ตอนนี้คือต้องบอกให้ หุบแบบนี้
<laughs> เพื่อนๆบอกพอก่อนรินพอก่อนอะไรอย่างนี้นะอ่ะต่อไปนะคะคำถามนี้มีที่เที่ยวที่เกาหลีที่อยากให้แฟนๆไปตามรอยบ้างไหมคะ
<laughs> พอแล้วใช่ครับ มีมีแม่น้ำฮันครับชอบไปแม่น้ำฮันเพราะว่าตอนมีความสุขก็ไปได้ตอนเครียดก็ไปได้ ไปกับเพื่อนก็ได้ไปคนเดียวก็ดีครับแล้วก็ชอบสูดอากาศ
อืม อื
ดีๆอะครับใช่สูดไป
มอากาศดีด้วยนะคะ
สูดแล้วก็ชมวิว
อ่าใครที่อยากไปเกาหลีหรือว่าเตรียมจะไปเกาหลีก็แนะนำฮันได้เลยนะคะน้องปิ่นแนะนำนั่นเองนะคะต่อไปสนิทกับ
ใช่ครับ
member คนไหนที่สุด
จริงเราสนิทกันมากเลยนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงมาหลายปีแล้ว แต่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เล่นเกมกับพี่จุนซองบ่อยครับพี่จุนซองค่อนข้างสนุกด้วยครับแล้วก็คุยเก่ง
อืม อืม
แล้วก็เล่นเกมด้วยกันนะครับเล่นจนดึกเลยครับ
นั่นจนดึกนะโดนดุบ้างไหมคะเนี่ยนอนดึกกัน
ก็ ถ้าเกิดวันต่อมาก็แบบจะง่วงๆนิดหน่อยก็จะแบบ โดนผู้จัดการแบบ หยุดเล่นเกมอะไรประมาณนี้ครับ
นอนเร็วกันนิดนึงเล่นเกมดึกมาหลายวันแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าต่อไปนะคะคำถามนี้ทำอาหารไทยให้ member ชิมบ้างไหม
เคยทำมาม่าต้มยำกุ้งให้กินครับ
อืม
มีบางคนก็ชอบบางคนก็บอกว่ามันแบบคันคอเกินไปอะครับ
เผ็ดเหรอคะ
ไม่ใช่เผ็ดนะครับแต่แบบกินแล้วแบบคันคอ
กินแล้วคันคอ
เขาบอกว่าคันคอผมก็แบบหึคันคอเหรอแต่ก็ชอบชอบนะครับ
อืม
แล้วก็ทำข้าวเหนียวให้กิน
แล้วก็ อ่าทำข้าวเหนียวใช่ข้าวเหนียวนี้แสดงว่าต้องหุงแบบจนชำนาญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ ชำนาญมากครับผมไม่เคยเฟลเลยครับ
ดีค่ะวันหลังต้องแบบเหมือนทำทำคลิปทำคลิปแนะนำการทำข้าวเหนียวตอนอยู่เกาหลี
อืม ได้สิครับ
แฟนๆน่าจะชอบนะคะ
ครับ
โอเค ตอนนี้คำถามส่วนใหญ่จะชมว่าหล่อนี่คอมเมนต์คือหล่อสุดหล่อมากๆคำว่าหล่อคือเยอะเต็มไปหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วตอนที่มาที่ไทยช่วงนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้ว
ออกไป ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับกลับบ้านครับได้กลับบ้านสองปีแล้วที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับแต่ครั้งนี้ก็กลับบ้านแล้วก็กินอาหารไทยไปร้านอาหารไทยบ่อยมากเลยครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
เหมือนแบบเก็บเก็บ moment การกินอาหารไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
คิดถึง
คิดถึงใช่ไหมโอ้โหนี่คือส่วนใหญ่แฟนคลับเข้ามาชมว่าหล่อหมดเลยเพราะแบบช่วงตั้งแต่เดบิวต์กันมาเนาะเราก็ยังไม่ได้เคยเจอกันแบบตัวเป็นๆจริงๆจังๆแบบนี้เลยนะคะแฟนๆก็คงอยากเห็น
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
perform ของ Ghost Nine แล้วแหละ แล้วในปีนี้นอกจากตัวมินิอัลบั้มที่เราปล่อยออกมาเราจะได้เห็นผลงานอะไรของ Ghost Nine บ้างคะ
ก็น่าจะออกอัลบั้มใหม่ตอนปลายปีนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะนะครับนี่ไม่ใช่ spoil หรืออะไรนี่คือความคิดของผมนะครับก็คงจะได้ออกใหม่อะครับก็ขอให้รอสักพักหนึ่งอะครับ
อืมแล้วก็รอแบบเตรียม perform ให้แฟนๆได้ชมกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ มาถึงช่วงท้ายแล้วเวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยอยากให้น้องปรินได้ฝากถึงช่องทางการติดตามของน้องปรินด้วยแล้วก็ของวงด้วยค่ะ
อ๋อก็ฝากติดตาม Ghost Nine ด้วยนะครับ Ghost Nine YouTube Instagram เอ่อ Twitter TikTok มีหมดครับก็ถ้าเกิด search Official Ghost Nine ก็น่าจะออกมาทุกช่องทางครับ
อืมโอเค
ขอบคุณครับ
ยังชมว่าหล่อกันไม่หมดนะคะ <laughs> นี่คือคอมเมนต์นี่แบบถ้าตามไปดูย้อนหลังนี่ก็คือคำว่าหล่อเต็มไปหมดแล้วนะคะมีแฟนคลับบอกว่าให้รีวิวนิสัย member แต่ละคนหน่อย
โอ้ได้เลยครับอันนี้คือโอเคเราจะมาเมาท์มอย
<laughs> มามอยมามอย
ก็คือคนแรกก็พี่ชุนยองนะครับ พี่ชุนยองเป็นพี่ที่ดีมากเลยครับคือเป็นคนอดทนแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างครับ แล้วพี่ชินเป็นพี่ที่ สนุกครับสนุกแล้วก็คือตอนแรกคิดว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้างหยิ่งนิดหน่อยตอนแรกที่มานะครับแต่ว่าจริงเราไม่หยิ่งเลยอะครับแบบชวนคุยแล้วก็สบายกันมากครับแล้วส่วนพี่ขังทรงนะครับพี่ขังทรง เป็นคนหวานครับหวานมากแล้วก็ชอบ เข้ามาหาผมอะครับเข้ามาแล้วก็แบบมาเล่นมาแบบ ยี่หัวอะไรผมก็แบบ
มีหัวด้วย
เหนื่อย เหนื่อยแต่หวานครับ
เหนื่อยแต่หวาน
แล้วก็มีพี่จุนซองเมื่อกี้ที่เล่นเกมด้วยกันนะครับเป็นคนตลก แต่ว่าตลกคือตลกได้สักสามสิบนาทีแล้วอีกห้าชั่วโมงก็จะแบบเหนื่อยเพราะใช้ความตลกไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีอูจินอูจินเป็นเพื่อนคนเดียวที่อายุเท่าผมอะครับ หล่อมาก
อืม
หล่อมากแล้วก็อ่านหนังสือเก่งอะครับก็เลยค่อนข้าง ใช้คำพูดเป็นนะครับแล้วก็มีชินอู ชินอูน่ารักมากเลยครับน่ารักแล้วก็อ่อนโยน
อืมโอเคผ่านการรีวิวเพื่อนไปแล้วนะคะทุกคนอ่าอันนี้คำถามบอกเมื่อกี้น่าจะตอบมาจากความสามารถพิเศษที่อยากล่องหนได้อยากล่องหนไปเล่นซนที่ไหนคะ
ใช่ อยากล่องหนไป อยากไป water park ตอนนี้อะครับ ใช่ครับ
Water Park ที่ไทยปะคะหรือว่าที่เออ
ที่ไทยครับเพราะว่าอากาศร้อนมากเมื่อกี้
กาดเหรอ
คือกลับไทยมาสักสองวันที่แล้วอะครับ คือกลับออกมาแล้วแบบเห็นแบบได้รู้สึกถึงอากาศแบบอับพุ่งขึ้นมาตอนลงจากเครื่องบินนะครับ ร้อนมากๆครับอยู่เฉยๆก็เหงื่อออก
ถ้าได้เออถ้าอยู่ในน้ำก็คงแบบอืมสดชื่น
ใช่ครับ
นะคะโอเคอ่ะอันนี้ให้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ member คนไหนชอบชวนไปถ่าย TikTok เหรอคะพี่ปิ้น
มีพี่จุนซองเมื่อกี้ที่เล่นเกมด้วยกันนะครับคือชอบถ่าย TikTok มากแล้วก็ถ่ายอะไรแบบแปลกๆสนุกๆอะครับ
อืม
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่พวกเราไปอเมริกากันใช่ไหมครับผมก็ เออนอนกับพี่เขาอะครับนอนห้องเดียวกันแล้วช่วงนั้นเพิ่งเริ่มเล่น TikTok ใหม่ๆอะครับเลย โอ้ถ่ายเยอะมากแล้วผมก็เป็นตากล้องให้เป็นแบบเขียนสคริปต์ให้ว่าแบบโอเคเราแบบจับมุมกล้อง คือผมเป็นคนทำนะ
อื
นั่นแหละครับ
ม แล้วสไตล์การถ่าย TikTok ของปริ้นล่ะเป็นสไตล์แบบไหน
อ๋อผมเล่น TikTok ไม่ค่อยเก่งอะครับยังไม่ค่อยรู้สึกแบบ แต่ว่าต้องแบบต้องไปหาดูอะครับใช่ครับ
อืมอาจจะยังไม่เจอจุดที่แบบ
ใช่ครับ
ใช่สำหรับเราตอนนี้ก็วาไรตี้
ปกติปกติเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งอะครับแบบถ่ายรูปก็ไม่ค่อยถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ถ่ายรูปด้วย
ใช่ครับ
โอเคค่ะโอ้โหวันนี้สนุกสนานมากๆเลยต้องขอขอบคุณน้องปริ้นจาก Ghost Nine มากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันก็ติดตามชมย้อนหลังได้ถ้าใครมาไม่ทันตอนต้นคำถามเราสนุกมากเลยวันนี้นะคะและอาทิตย์ติดจอวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณน้องปริ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับอาทิตย์ติดจอครั้งหน้าจะพบกับศิลปินคนไหนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย